กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้ สักเล็กน้อยนะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาครับว่า บทสรุป ของรายงานฉบับนี้ ก็คือ การ สร้างกรอบความคิดแบบใหม่ การติดอาวุธกรอบความคิดเหล่านี้ ให้กับข้าราชการให้กับครู ให้กับนักเรียนนักศึกษาและ เยาวชน การถ่ายทอดกรอบความคิดหรืออาวุธแบบใหม่นี้ เกิดขึ้นด้วยวิธีการแบบใหม่ ที่เปิดโอกาส ให้ ส่งสาร เปิดโอกาสให้รับสารแล้วเปิดโอกาสให้ส่งสาร กลับคืนไป เป็นการทำงานร่วมกันกับเครือข่าย ภาคส่วนต่างๆ สุจริตไทย เป็นเครือข่าย ที่สำคัญของกรรมาธิการและ อนุ กรรมาธิการ ความก้าวหน้า ความคืบหน้า นำไปสู่ การมีพลังของคนที่เข้าใจสังคมไทย และคนที่อยากเห็นสังคมไทยเดิน ไปอย่างถูกทิศทาง ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาถึงท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านว่า ข้อเสนอแนะสำคัญที่สุด ของคณะกรรมาธิการของรายงานฉบับนี้ ก็คือการ ทำให้ รัฐบาล หน่วยงานของรัฐและภาคส่วนต่างๆได้รับเอาแนวความคิดนี้ ไปทำงานต่อ ไปทำงานแทน คณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการ เรามีทีมงาน เรามี คนรักชาติ ที่อยู่นอกวุฒิสภาอีกมากมาย ที่อยากทำงาน ใน เรื่องเหล่านี้ ก็ผมก็อยากเรียนขออนุญาต ท่านประธาน ไว้ว่าถ้าสมาชิกวุฒิสภา เห็นชอบกับรายงานฉบับนี้เราก็จะส่งให้คณะรัฐบาล ให้หน่วยงานของรัฐ ได้รับเอาเรื่องนี้ไปทำต่อไป ขณะเดียวกันในระหว่างที่วาระการทำงาน ของคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการรวมทั้งภาคีเครือข่าย ที่เข้ามาอยู่กับ คณะกรรมาธิการ เรายังมีเวลาทำอยู่ เราก็จะเดินหน้าในเรื่องเหล่านี้เต็มกำลังความสามารถของพวกเราแล้วก็จะรับภาระ ในการเข้าไปเชื่อมต่อ กับหน่วยงานต่างๆเพื่อรับเอาความคิดนี้ไปทำซึ่งผมคิดว่าในที่สุดแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อประเทศไทย ต่อคนไทยทุกวัยไม่ว่าจะเป็น วัยไหน ก็แล้วแต่ ครับก็ผมก็ขออนุญาต <coughs> ได้สรุปไว้ในโอกาสนี้หากท่าน สมาชิกวุฒิสภาจะมีข้อสังเกตข้อเสนอแนะเพื่อทำให้คณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการรวมทั้งภาคีเครือข่าย ได้รับไปทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ